ช่วงนี้เหมือนโลกกำลังพลิกหน้าใหม่อีกครั้ง ดาวพฤหัสที่อยู่ในตำแหน่งมหาอุจ จุดที่พลังแห่งความโชคดี ความมั่งคั่ง และความสำเร็จกำลังรวมตัวกันอย่างรุนแรงที่สุดในรอบปี แต่รู้ไหมครับ พลังดาวที่แรงมากแบบนี้ มักมาพร้อมบททดสอบใหญ่สำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ ถ้าผ่านได้ คุณจะก้าวเข้าสู่เส้นทางที่ชีวิตไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป วันนี้พ่อหมอติดดาว Starry Sage จะมาเปิดคำทำนายเต็มๆให้คุณฟังแบบละเอียด ฟังให้จบ แล้วคุณจะเข้าใจว่าทำไมโชคดีและบทเรียนจึงมาพร้อมกันเสมอ สวัสดีครับทุกคน ผมพ่อหมอติดดาว Starry Sage นักพยากรณ์ที่เชื่อว่าทุกดวงดาวมีเหตุผล และทุกโชคชะตามีจังหวะของมัน ถ้าคุณกำลังฟังอยู่ตอนนี้ แปลว่าจักรวาลพาคุณมาถูกที่แล้วครับ ช่องนี้คือพื้นที่แห่งพลังดีๆ ที่เราจะพูดกันเรื่องดวงชะตา การเปลี่ยนผ่านของดาวเคราะห์ และวิธีใช้พลังจักรวาล เพื่อเปลี่ยนชีวิตให้มั่งคั่ง มีพลังและสงบใจ ถ้ายังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกด subscribe พร้อมกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปคำทำนายดีๆ ที่พ่อหมอติดดาวตั้งใจทำให้ทุกคน ดาวพฤหัสย้ายมหาอุดคืออะไร และทำไมถึงสำคัญ ดาวพฤหัสหรือที่เราเรียกกันว่าพระครู แทนพลังแห่งความปัญญา ความรู้ ความเจริญ และบุญบารมี เมื่อดาวพฤหัสอยู่ในตำแหน่งมหาอุด หมายถึงดาวอยู่ในราศีที่ให้พลังสูงสุด เหมือนพลังบุญทั้งหมดถูกเปิดประตูขึ้นมาอย่างพร้อมเพรียง ในทางโหราศาสตร์ มหาอุดคือช่วงเวลาที่ดาวสามารถดึงดูดโชคลาภและส่งเสริมบุญเก่าได้ดีที่สุด แต่สำหรับใครที่ยังมีกรรมที่ต้องเรียนรู้ ดาวพฤหัสก็จะทำหน้าที่ครูใหญ่มาทดสอบคุณด้วยเช่นกัน ดังนั้นช่วงนี้ถือว่าเป็นฤดูเปลี่ยนผ่านครั้งใหญ่ของจักรวาล ที่จะเผยให้เห็นว่าคุณเติบโตพอจะรับพลังบุญใหญ่นี้หรือยัง คำทำนายจัดเต็มสำหรับลัคนาราศีกันย์ การงาน ดาวอาทิตย์ย้ายเข้าราศีตุลได้ตำแหน่งนิจ แปลว่าชาวลัคนาราศีกันย์อาจรู้สึกเหนื่อยง่าย หรือถูกคาดหวังสูงกว่าปกติ คุณอาจต้องทำงานร่วมกับคนจำนวนมาก มีทั้งคนช่วยจริง และคนที่เข้ามาเพราะผลประโยชน์ แต่ข่าวดีคือ ดาวพุธและอังคารที่ย้ายเข้าพิจิก จะเสริมให้ความคิดเฉียบคมขึ้น งานที่เกี่ยวกับเจรจา คิดวิเคราะห์ หรือแก้ปัญหาจะโดดเด่นมาก ถ้าคุณรับมือกับแรงกดดันได้ โอกาสเลื่อนขั้น หรือได้รับการยอมรับจากผู้ใหญ่ก็อยู่ไม่ไกลครับ การเงิน ช่วงนี้มีเกณฑ์หาได้มากใช้หมดไว รายรับเข้ามาไม่ขาด แต่รายจ่ายมักมาพร้อมภาระจากคนรอบตัว ระวังเพื่อนหรือคนใกล้ชิดมาขอหยิบยืม หรือเอาเรื่องเดือดร้อนมาให้ ถ้ามีใครมาชวนลงทุนให้ชะลอก่อน ดาวพุธและอาทิตย์ยังไม่หนุนด้านเอกสารหรือสัญญา แต่ถ้าคุณทำงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศออนไลน์หรือต่างถิ่น มีเกณฑ์ได้เงินจากงานเสริมอย่างไม่คาดคิดครับ ความรัก สำหรับคนมีคู่อาจมีเรื่องเข้าใจผิดเล็กน้อยจากการสื่อสารที่ไม่ตรงใจ ช่วงนี้อย่าใช้อารมณ์นำเหตุผล ดาวพุธในพิจิกสอนให้พูดด้วยความลึกและเข้าใจใจคนฟัง ส่วนคนโสดนะครับ มีโอกาสเจอคนถูกใจจากที่ไกลหรือผ่านโลกออนไลน์ แต่อย่ารีบร้อนตัดสิน เพราะคนนี้อาจจะมาทดสอบหัวใจมากกว่าจะอยู่ถาวร การเรียนพัฒนาตัวเอง ดาวพฤหัสมหาอุดส่งผลดีมากกับการเรียนรู้ทุกด้าน ถ้าคุณกำลังศึกษาหรือเตรียมตัวสอบ จะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่หรืออาจารย์ที่เมตตา สิ่งที่เรียนช่วงนี้จะอยู่ติดตัวไปนาน เหมือนลงรากลึกในชีวิต สุขภาพ ระวังอาการเหนื่อยล้า นอนไม่พอ หรือระบบย่อยอาหารแปรปรวน พ่อหมอแนะนำให้พักสายตา ดื่มน้ำมากๆ และหาเวลานั่งสมาธิสั้นๆ ทุกวัน ดาวอังคารในพิจิก ช่วยให้พลังชีวิตดีขึ้น แต่ถ้าไม่ balance พลังนี้จะกลายเป็นเครียดสะสมได้ โชคลาภ ดาวอังคารเกษตรในพิจิก หมายถึงโชคมาจากการลงมือทำเอง ไม่ใช่รอ ถ้าคุณกล้าเริ่มอะไรใหม่ในช่วงนี้ โอกาสสำเร็จสูงมาก โดยเฉพาะงานออนไลน์หรือการขายของ เลขเด่นโชคลาภของคุณในช่วงนี้คือ 9 และ 5 ครับ คำเตือนและบทเรียนที่ควรระวัง อย่าให้ความใจดีของคุณกลายเป็นช่องให้คนเอาเปรียบ และอย่ารีบตัดสินใจเพราะแรงกดดันทางอารมณ์ จักรวาลกำลังทดสอบขอบเขตของคุณว่าจะรักคนอื่นได้ โดยไม่ทำร้ายตัวเองหรือไม่ เคล็ดลับเสริมดวง หรือวิธีแก้เคล็ดโบราณ สวดคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารทุกเช้าหนึ่งจบก่อนออกจากบ้าน ถวายน้ำสะอาดแด่พระประจำวันพุธ เพื่อเสริมพลังพุทธให้คมชัด ใส่เสื้อผ้าสีฟ้าหรือเทาอ่อนในวันสำคัญ จะเสริมเสน่ห์และโชคลาภ และอย่าลืมทำบุญเงียบๆให้กับคนที่ทำให้คุณเจ็บปวด เพื่อปล่อยพลังกรรมออกจากใจ ถ้าคำทำนายนี้ตรงกับคุณพ่อหมอติดดาวขอให้คุณช่วยกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนที่เป็นลัคนาราศีกันย์ได้ฟังด้วยนะครับ และอย่าลืมคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ว่า ฉันพร้อมรับพลังดาวพฤหัสแล้ว เพื่อเป็นการเปิดพลังบุญของคุณ และไปฟังคลิปต่อของราศีอื่น ๆ ในช่อง Starry Sage พ่อหมอได้ทำไว้ครบทั้ง 12 ลัคนาแล้วนะครับ